สี่ข้อที่คนไม่รู้เกี่ยวกับคอลลาเจน สร้างกล้ามเนื้อ สลายมวลกระดูก ลดการทำงานของหัวใจ ประโยชน์โดยทั่วไปของคอลลาเจนที่ทุกคนรู้กันเลยเนี่ยก็คือว่าช่วยเรื่องผิวเนาะไม่ให้เกิดริ้วรอยให้หน้าตาดูอ่อนเยาว์ผิวมีความชุ่มชื้นมีความยืดหยุ่นได้ดีนะหรือว่าช่วยเรื่องข้อแต่ก็จะมีอีกสี่ข้อที่คนไม่ได้พูดถึงกันนะครับมีอะไรบ้างข้อหนึ่งคอลลาเจนช่วยสร้างกล้ามเนื้อและลดอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อนะครับทุกชิ้นของเราเนี่ยมันจะมีความสามารถในการยืดหดได้เนาะหนึ่งในนั้นที่เป็นส่วนประกอบก็คือคอลลาเจนนะครับเพราะคอลลาเจนเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยยืดหยุ่นได้ดังนั้นเวลาเราออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวต่างๆนะครับการที่มีคอลลาเจนมากเพียงพอนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยบาดเจ็บได้น้อยลงนั่นเองแต่ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราออกเราจะออกกำลังกายแล้วแบบไม่ต้อง warm up หรือ cool down หรือว่าการยืดอะไรนะคือจริงๆไอ้พวกนั้นต้องทำอยู่เพียงแต่มันทำให้ความสามารถในการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมีมากขึ้นนั่นเองนะครับข้อสองนะครับคอลลาเจนชะลอการสลายของมวลกระดูกนะครับหลายคนถ้าพูดถึงกระดูกปุ๊บทุกคนก็จะพูดถึงแค่เสริมแคลเซียมเสริมแคลเซียมเสริมแคลเซียมทุกคนพูดแบบนี้หมดนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าผมเทียบง่ายๆเนาะ กระดูกเราเนี่ยที่เป็นแกนเนี่ยแคลเซียมจะไปไปเกาะกับกระดูกได้นะมันจะต้องมีคอลลาเจนเป็นตัวประสานซึ่งถามว่าถ้าเราไม่มีคอลลาเจนเหมือนเป็นกาวเนาะอันนี้เทียบง่ายๆเนาะเทียบเป็นกาวถ้าเกิดเนี่ยมีแท่งมามีแคลเซียมมาปุ๊บเกาะไม่มีกาวมันก็ร่วงเกาะกาวมันก็ร่วงนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นการทดลองของทั่วโลกที่มีผลในทางเดียวกันทั้งหมดนะครับก็จะ ยกตัวอย่างมาหนึ่งอันแล้วกันเนาะก็อย่างเช่นเขาเอาผู้หญิงเนี่ยอายุสี่สิบขึ้นไปแบ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มเนาะกลุ่มหนึ่งเนี่ยรับแต่แคลเซียมอย่างเดียวนะครับส่วนกลุ่มที่สองจะรับแคลเซียมและคอลลาเจนห้ากรัมทุกวันนะครับตลอดตลอดระยะเวลาหนึ่งปีพอจับกลุ่มทดลองนะครับมาวัด บี เอ็ม ดี นะก็คือ Bone Mineral Density กลุ่มที่ไม่ได้กินคอลลาเจนเนี่ยร่วมกับแคลเซียมนะครับ จะมีว่าค่า บี เอ็ม ดี เนี่ยน้อยกว่านะครับกลุ่มที่กินคอลลาเจนเนี่ยถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยความสำคัญตรงนี้คืออะไรรู้ไหมครับ การทดลองนี้แค่ปีเดียวนะสิบสองเดือน นึกออกไหมครับว่าเนี่ยเราใช้ชีวิตมาตลอดระยะเวลาถ้าเกิดว่าเราขาดคอลลาเจนนั่นนั่นแปลว่ามวลกระดูกเราเนี่ยจะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าจะสังเกตว่าจริงๆจะมีกลุ่มคนที่เสริมแคลเซียมเป็นประจำแต่พออายุเยอะขึ้นแล้วสุดท้ายเขาก็ยังกระดูกพรุนเพราะว่าเขาลืมตรงจุดนี้นี่เองนะครับเรื่องคอลลาเจนข้อที่สามคอลลาเจนช่วยลดการทำงานของหัวใจ นะไม่มันเกี่ยวกันยังไงเนอะคอลลาเจนกับหัวใจ เอ่อต้องบอกว่าโครงสร้างของหลอดเลือดร่างกายคนเราเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นให้ตัวได้นะครับผนังพวกนี้นะครับมันมาจากส่วนประกอบของคอลลาเจนนั่นเองการที่หัวใจเราบีบแล้วหลอดเลือดเนี่ยถ้ามีความแข็งตัวนะครับไม่ให้ความยืดหยุ่นให้เลือดเนี่ยไปได้ไม่ไกลนะครับทำให้หัวใจต้องทำงานหนักมากขึ้นนั่นเองการที่เรามีหลอดเลือดที่ยืดหยุ่นดีนะก็จะทำให้แตกหักได้ยากขึ้นครับนี่ก็เป็นข้อดีอีกนะครับก็คือลดการทำงานของหัวใจได้ข้อสี่เนี่ยคอลลาเจนช่วยเรื่องผมและเล็บช่วยยังไงนะครับตัวเล็บเองนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ประสบปัญหาเล็บบางหรือว่าแกะนู่นแกะนี่เปิดกระป๋องแล้วเล็บฉีกทำอะไรก็เล็บฉีกหักง่ายไปหมดนะครับแนะนำเลยคอลลาเจนนะครับช่วยตรงนี้ได้ นะแล้วก็เรื่องผมนะครับโดยธรรมชาติเนี่ยว่าพออายุมากขึ้นนะก็คือจะบางลงแล้วก็ก็จะมีอาการหงอกนะครับเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ turning gray นะครับตรงนี้เองนะครับตัวคอลลาเจนเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะครับชะลอให้เอฟเฟกต์ตรงนี้มันยาวไปอีกนะครับเช่นเช่นปกติถ้าเกิดว่าเราเราแบบไม่ได้กินคอลลาเจนเสริมเนาะก็แบบอาจจะแบบผมหงอกผมเริ่มบางหัวเริ่มล้านตอนแบบอายุตอนสี่สิบปลายปลายห้าสิบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราบริโภคคอลลาเจนเพียงพอมากเพียงพอเนี่ยเราก็จะสามารถยืดตรงนี้ไปได้บางคนอาจจะถึงหกถึงเจ็ดสิบปีเลยถึงจะเริ่มหงอกเดี๋ยวมีโบนัสให้ด้วยนะเออประโยชน์สี่ข้อก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ช่วยการสร้างกล้ามเนื้อนะครับลดอาการบาดเจ็บ สอง ช่วยลดการสลายมวลกระดูก สาม ช่วยลดการทำงานของหัวใจ สี่ ก็คือเมื่อกี้เลยก็คือช่วยเสริมให้ผิวให้ผมและเล็บมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับส่วนอันที่เป็นโบนัสเลยนะครับก็ต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเนี่ยไม่รู้สิ่งนี้เลยก็คือถึงแม้จะรู้ว่าคอลลาเจนช่วยเรื่องผิวนะครับแต่นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะครับร่างกายเราเป็นบาดแผลโดนแมวข่วนฟึบร่างกายก็จะใช้คอลลาเจนนี่แหละมาเป็นตัวช่วยซ่อมช่วยประสานเนาะแต่ถ้าเกิดเราไปถามระหว่างผิวหน้ากับผิวแขนอะไรมีความสำคัญมากกว่ากันถามคนนะครับคนก็ต้องตอบนะครับทุกคนก็ต้องตอบว่าเอ้ยผิวหน้าสิสำคัญเนาะจะให้มีริ้วรอยมีอะไรไม่ได้นะผิวแขนเนี่ยเออช่างมันไม่เป็นไรใช้กันแดดได้เนาะบางคนถ้าเกิดใช้กันแดดก็ก็ใช้แขนนี่แหละกันแดดได้ดีกว่าหน้าแบบเป็นริ้วรอยนู่นนี่นั่นเนาะแต่นะครับถ้าเราถามความต้องการของร่างกายจริงๆถ้าผิวหนังเนี่ยถ้าแขนเราสมมติว่าโดนแมวข่วนเหมือนเดิมเลยแขนแมวข่วนปุ๊บกับวันเนี้ยเราเครียดเยอะนะครับเนี่ยคิ้วคิ้วเราขมวดตลอดเวลานะครับคิ้วเนี่ยขมวดอย่างเงี้ยทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นมาแล้วพอแบบจะนอนเสร็จโอ้โหคิ้วตรงเนี้ยขมวดอยู่เลยทำไงดีนะครับเราก็กินเอ่อเราก็เนี่ยรับประทานอาหารปกติปรากฏว่าเอ้ยบอกคอลลาเจนเอ้ยมาซ่อมตรงนี้หน่อยตรงนี้มันเป็นริ้วรอยเยอะร่างกายก็ส่งมาเลยครับคอลลาเจนปุ๊บอ่ะก่อนจะมาซ่อมนี้ดูเฮ้ยร่างกายตรงนี้ยังเป็นแผลนี่โดนแมวข่วนนะครับร่างกายก็จะเอาคอลลาเจนเนี่ยมาซ่อมส่วนที่เป็นแผลก่อนร่างกายมองว่าริ้วรอยตีนการอยเหี่ยวย่นทั้งหลายแหล่ เป็นสิ่งไม่จำเป็นของร่างกายนะครับ ถ้าจะเลือกได้นะครับร่างกายจะไปซ่อมส่วนที่เสียก่อนเสมอคำว่าเสียเนี่ยในที่นี้ก็คือแบบว่าผิวแห้งกร้านหรือว่าแบบว่าเป็นแผลอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเลือกไปซ่อมส่วนนั้นก่อนดังนั้นเนี่ยเป็นธรรมดาเลยถ้าแบบเราบริโภคแบบคอลลาเจนไม่พอนะร่างกายได้ไปก็ต้องไปซ่อมส่วนที่มันแบบเสียก่อนจริงๆส่วนริ้วรอยเนี่ย ถ้าเราบริโภคมากพอจริงๆนะร่างกายมันเออเอ้ยซ่อมส่วนต่างๆร่างกายเสร็จเสร็จหมดแล้วเหลือนี่ทำอะไรดีอ๋อตรงนี้มีริ้วรอยเหรอตรงนี้มีตีนกาเหรอเออก็เอาไปซ่อมไปเติมหน่อยให้มันฟูให้มันเด้งให้มันหน้าเด็กลงนั่นเองก็เป็นจุดที่เราต้องสังเกตเนาะว่าบางคนเนี่ยแบบมีริ้วรอยเยอะมากเลยเนาะในวัยเดียวกันแต่บางคนก็ไม่มีนะครับก็คอลลาเจนเป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องผิวที่ทำให้เราดูสุขภาพดีดูอ่อนเยาว์นะครับผิวมีความยืดหยุ่นมีน้ำมีนวลและที่สำคัญร่างกายเนี่ยต้องใช้คอลลาเจนทุกวัน และคอลลาเจนที่เราใช้เนี่ยใช้เยอะที่สุดเลยนะก็คือคอลลาเจน ไทป์วัน ก็คือคอลลาเจนเนี่ยจริงๆมี สิบหก ชนิดเลยนะเยอะค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่ชนิดที่ร่างกายต้องต้องได้รับที่เพียงพอและทุกวันเลยคือ ไทป์วัน แล้วก็นะครับการกินคอลลาเจนเดี่ยวๆก็ไม่ได้ช่วยเสมอไปนะครับเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันต้องการวิตามินซีมาช่วยทำให้กระบวนการสร้างนั้นสมบูรณ์ดังนั้นการกินคอลลาเจนเฉยๆโดยขาดวิตามินซีนะครับมันก็ไม่ได้ทำให้ผิวเราดีขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลา bone broth นะครับก็คือซุปซุปน้ำกระดูกนะครับไอตัวเนี้ยก็คือคอลลาเจนเยอะนะครับก็แต่ต้องบอกว่าในนั้นน่ะไม่มีวิตามินซีแล้วก็นอกจาก bone bone broth เนี่ยจะมีอะไรอีกนะครับก็ถ้าเกิดเป็นแหล่งจากพืชแล้วกันเนาะแหล่งจากพืชก็จะมีพวกอะโลเวล่านะครับก็คือว่านหางจระเข้ algae ก็คือพวกสาหร่ายอาร์ติโชกควินัว sprout อะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ตระกูลถั่วทั้งหลายแหล่ก็จะมีคอลลาเจนอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับคอลลาเจนที่มาจากสัตว์หมูไก่ปลาวัวนู่นนี่นั่นก็คือเป็นสัตว์ก็จะมีคอลลาเจนที่แบบเรียกว่าปริมาณที่สูงมากคือเราเนี่ยก็กินอาหารพวกนี้อยู่ทุกวันแล้วเนาะแต่หลายคนยังแบบเฮ้ยหน้ายังเป็นริ้วรอยอยู่เลยนู่นนี่นั่นอยู่คอลลาเจนอาจจะขาดนั่นเองตรงส่วนนี้เองเนี่ยผมก็เป็นแฟนพันธุ์แท้คอลลาเจนมาตลอดกินทั้งจากอาหารนะครับกินจากทั้งเสริมไปนะครับก็อย่าลืมด้วยว่าต้องเป็นคอลลาเจน type วันแล้วก็วิตามินซีเสริมนะครับส่วนคอลลาเจน type อื่นๆนะครับกินเสริมได้ก็ดีนะครับแต่ร่างกายเราไม่ได้ต้องการมากที่สุดนะครับส่วนที่เราขาดมากที่สุดเราก็ต้องเติมให้ชัวร์ก่อนว่ามันเหลือนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะได้ส่งไปถึงผิวเรานะครับก็เนี่ยก็ไม่ได้แย่เนาะสามสิบเก้า
Wow.
นะครับนะครับก็ใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับคอลลาเจนก็สอบถามกันมาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องไว้นะครับเพื่อจะได้มีคอนเทนต์ดีๆนำเสนอเกี่ยวกับสุขภาพอย่างนี้อยู่ก็ช่องมีดีให้กินนะครับตามนี้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ